อยากสนุกตื่นเต้นเร้าใจ ครบทุกความมันในที่เดียว สามารถแอดไลน์ได้ที่ @pk24 อย่าลืม @pk24
เลสเตอร์ซิตี้สุดช้ำพ่ายลีดคาบ้าน แต่ยังนำจ่าฝูงแชมเปี้ยนชิพอังกฤษ เลสเตอร์ซิตี้หยุดสถิติชนะรวดในลีกไว้แค่ 9 นัดติดต่อกัน หลังพ่ายให้ลีด 1-0 ซึ่งนับเป็นความพ่ายแพ้ในเกมลีกเป็นเกมที่ 2 แต่ยังนำจ่าฝูง แต่ทว่าแข่งมากกว่าอิปสวิชรองจ่าฝูงถึง 2 เกม ศึกแชมเปี้ยนชิพอังกฤษเมื่อคืนวันศุกร์ที่ผ่านมาจ่าฝูงเลสเตอร์ฟอร์มยอดเยี่ยมร้อนแรงสุดๆ ชนะในลีกมา 9 นัดติดต่อกัน ล่าสุดบุกไปปราบควีนส์พาร์คเรนเจอร์ 2-1 นำโด่ไปจ่าฝูงมี 39 คะแนน ทิ้งอิปสวิชรองจ่าฝูงที่แข่งน้อยกว่า 1 เกมอยู่ 5 แต้ม ซึ่งเกมนี้เดอะฟ็อกจะเปิด King Power Stadium รับมือการมาเยือนของลีดยูไนเต็ดทีมอันดับ 3 ซึ่งผลงานล่าสุดไล่ถล่มฮัดเดอร์ฟิลด์เละเทะ 4-1 เอนโซมาเรสกานายใหญ่ของเลสเตอร์ส่ง 3 แนวรุกทั้ง อิซาฮากูฟาตาวู เจมี่วาร์ดี้ และสตีฟี่มาวิดีดี ขณะที่ยูงทองของเนฟาเคฝากความหวังล่าตะข่ายไว้กับจอร์จินโยรุตแดและเดนิเอลเจมส์ ครึ่งแรกค่อนข้างทันกันสู้กันได้อย่างสูสี แต่ทว่านาทีที่ 34 เจ้าบ้านเกือบได้ประตูขึ้นนำหลังอิซาฮากูฟาตาวูโชว์สกิลแตะหลบแซมไบลัมแบ็กซ้ายยูงทองก่อนลากตัดเข้าไปในกรอบและซัดด้วยซ้ายบอลชนคานอย่างน่าเสียดายจบครึ่งแรกอย่าง no score 0-0 ครึ่งหลังนาทีที่ 59 เป็นลีดที่บุกขึ้นมานำไปก่อนเดนนิเจมเปิดเตะมุมมาให้แซมไบลัมโขกไปติดเซฟก่อนจอร์จินโยรุตแต่จะตามซ้ำให้ลีดบุกนำ 1-0 ช่วงเวลาที่เหลือเลสเตอร์พยายามไล่ทวงประตูตีเสมอแต่ไม่สำเร็จจบเกมพ่ายคาบ้านให้กับลีดยูไนเต็ด 1-0 หยุดสถิติชนะรวด 6 นัดติดทุกรายการและชนะรวดในลีกมา 9 นัดติดต่อกันนับเป็นความพ่ายแพ้เกมที่ 2 ของฤดูกาล หลังจากที่เคยพ่ายให้กับฮัลล์ซิตี้ 1-0 เมื่อช่วงต้นเดือนกันยา สถานการณ์ล่าสุดเลสเตอร์แม้จะพ่ายแต่ยังนำจ่าฝูงมี 39 คะแนนมากกว่าอิปสวิชรองจ่าฝูง 5 แต้มแต่แข่งมากกว่า 2 นัดส่วนลีดหลังอันดับ 3 มีเพิ่มเป็น 28 คะแนนจาก 15 เกมเท่ากับเดอะฟ็อก ริคาโด เปเรราฟูลแบ็กเลสเตอร์เชื่อว่ายังคงมีสิ่งดีๆเกิดขึ้นแม้ต้องพ่ายกับลีดยูไนเต็ดในเกมแชมเปี้ยนชิพนัดล่าสุด เลสเตอร์เสียสถิติชนะติดต่อกัน 9 นัดในลีกซึ่งเป็นสถิติสโมสรไปเรียบร้อยหลังพ่ายกับลีดยูไนเต็ด 1-0 ที่ King Power Stadium เมื่อวันศุกร์ที่ผ่านมา อับดุลฟาตาบูที่ยิงไปชนคานกับเคนนันเดลเบอรี่ฮอลที่โหม่งไปติดเซฟมีโอกาสดีที่จะตีเสมอให้กับทีมแต่อย่างไรก็ตามทั้ง2ประตูไม่เกิดขึ้นทำให้เลสเตอร์นำลีดทีมอันดับ 3 อยู่ 11 คะแนนและนำเป็นจ่าฝูงแต่แข่งมากกว่าที่ 2 อยู่ 2 นัด เราผิดหวัง ผมคิดว่าเราเล่นได้ดี เรารู้ว่าพวกเขามีการเปลี่ยนรูปเกมอย่างรวดเร็ว ผมคิดว่าเรารับมือกับเรื่องนั้นได้ดี แต่นั่นคือฟุตบอล บางครั้งมันก็เกิดขึ้น มีสิ่งที่ดีเกิดขึ้นมากมายในเกมนี้ แต่เราผิดหวังกับผลการแข่งขัน หากลูกโหม่งของเดลเบอรี่ฮอลเข้าประตูไป รูปเกมจะแตกต่างออกไป แต่ผู้รักษาประตูของพวกเขาก็เซฟได้ดีมาก เรามีโอกาสบ้างแต่มันก็ไม่เป็นประตู มันเป็นเกมที่ดีพวกเขามีผู้เล่นที่ดีมากมาย มันยากที่จะเจาะเข้าพื้นที่สุดท้าย เราพยายามเก็บบอลให้ได้มากที่สุดเพื่อควบคุมเกม และป้องกันการโต้กลับเร็ว เราไม่ให้โอกาสพวกเขาได้เล่น เพราะถ้ามีพื้นที่พวกเขาเล่น พวกเขาจะเป็นทีมที่ดีมาก เรารู้ดีว่าถ้าพวกเราเล่นตามเกมของพวกเขามันจะเป็นเรื่องยากสำหรับเรา เราจะไม่สามารถ control เกมได้ เราเล่นอย่างอดทน เราจะวิเคราะห์เกมอย่างละเอียด แม้เราจะชนะเราก็จะต้องมานั่งวิเคราะห์เกมนี้กันอีกที เพื่อดูว่าอะไรที่เราปรับปรุงได้ สิ่งไหนที่เราทำได้ไม่ดีเท่าที่เราต้องการ แน่นอนความผิดหวังมันเกิดขึ้น เพราะมันไม่ใช่ผลการแข่งขันที่เราต้องการ แต่เรายังคงต้องทำงานหนักกันต่อไป หนทางยังอีกยาวไกล ยังมีเกมให้เล่นอีกมาก เอนโซ มาเลสกากล่าวถึงผลงานของทีมและผลลัพธ์ที่ออกมาไม่ได้เป็นใจให้กับทีม ในเกมที่พลาดท่าพ่ายกับลีด 1-0 เมื่อคืนวันศุกร์ที่ผ่านมา หลังจากชนะการแข่งขัน Sky Bet Championship มา 9 เกมรวด การมาเยือนทัพเดอะไวท์ก็ยัดเยียดความพ่ายแพ้ให้กับทีม นับตั้งแต่แพ้กับเฮาซิตี้และเป็นความพ่ายแพ้นัดที่ 2 ในฤดูกาลนี้ แม้จะเป็นค่ำคืนที่ไม่น่าพอใจนัก แต่ผลสกอร์จบลงด้วยการที่ลีดสามารถลดช่องว่างระหว่างทั้งสองทีมมาอยู่ได้ที่ 11 คะแนน แต่ก็ยังมีแง่ดีในผลการแข่งขันของลูกทีมที่ทำให้มาเลสกาพอใจ ซึ่งเขาให้สัมภาษณ์หลังจบเกมว่า แน่นอนผมคิดว่าเราสมควรที่จะมีแต้ม แต่ท้ายที่สุดแล้วนี่คือฟุตบอล แต่เราพูดอยู่เสมอ ผมสามารถเล่นได้ตามแบบแผนที่ผมวางไว้ และเป็นตัวของเราเอง เราไม่สามารถทำให้สกอร์จบลงแบบที่เราต้องการ แต่ผมคิดว่าลูกทีมเล่นได้ดีแล้ว